เปิดเพลงให้หน่อยเลยจะไปแข่งตามอารมณ์เพลงที่มึงเปิด
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลยได้ได้ได้ ไป
อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณ
จะต้องเธอทูลเอาไว้เหนือกล้า ไม่เว้น ก่อนกินก่อนกินต้องทำไง ก่อนกิน ไม่ได้อำลา เป็นการกินน้ำที่กูรู้สึกว่ารู้ถึงพระคุณน้ำก็วันนี้แหละเออ <laughs> เรารู้ถึงพระคุณน้ำจริงๆ
ต่อ น้ำไม่เสร็จ
พระคุณน้ำจริงๆ
น้ำไม่เสร็จเปิดต่อเปิดต่อยังชงน้ำไม่เสร็จ
แต่มันจะกลายอูมันถ้าเปิดตัวนี้มันจะกลายเป็นกรวดน้ำนะอู
มึงก็เปิด
โอเคโอเคเปิดต่ออ่ะ
พระคุณที่สอนงดงามแจ่มใส แต่มาใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็น
เรือจ้า ทำไมต้องออกเป็นเป็นอย่างนั้นด้วย
มึงไม่เปลี่ยนเพลงวะ